สวัสดีครับ หลายคนนะครับคงจะมีข้อสงสัยว่าเวลาที่เราอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยทำไมเรากินอาหารเพียงแค่นิดเดียวแต่น้ำหนักของเรามันดันเพิ่มขึ้นได้ บางคนเนี่ยกินเหมือนเดิมเปี้ยเลยนะครับแต่ก่อนกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนแต่ตอนนี้กินนิดเดียวก็อ้วนบางคนบอกหายใจแล้วยังอ้วนเลยนะครับมันเป็นเพราะอะไร เวลาที่เราพยายามจะลดน้ำหนักมันยากซะเหลือเกินแล้วพอเผลอนิดเดียวนะครับน้ำหนักที่เราลด มันก็กลับมาเท่าเดิมหรือบางครั้งมากกว่าเดิมด้วย วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุผลอะไรกันแน่ที่ทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยมันเพิ่มง่ายนักหนาเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นแล้วมันจะมีวิธีแก้ยังไงบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ต้องขอบอกอย่างนี้ครับว่า เวลาที่เราจะพูดถึงเรื่องของน้ำหนักเนี่ยนะฮะเราจะพูดถึง calorie in calorie out นะครับนั่นก็คือ พลังงานที่เรารับเข้าไปในร่างกายโดยการกินเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมากกว่าพลังงานที่เราใช้ออกไปหรือ calorie out เนี่ยน้ำหนักของเราก็จะเพิ่มครับ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้กินอะไรมากไปกว่าเดิมนะกินเท่าเดิมเหมือนเดิมเปียบเลย แต่สมัยก่อนเนี่ยน้ำหนักไม่ขยับเลยผอมซะด้วยซ้ำไปแต่ตอนนี้นะฮะคือกินเท่าเดิมน้ำหนักเพิ่มขึ้นเฉย ดังนั้นปัญหามันอยู่ต้องอยู่ตรงที่ calorie out แล้วแหละ calorie out หรือพลังงานที่เราใช้ออกไปเนี่ยมีทั้งหมด4รูปแบบด้วยกันและมันจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงตามช่วงอายุนะครับอันที่1 basal metabolic rate นะครับคือพลังงานที่เราเผาผลาญเวลาที่เราอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรก็ได้นั่งเฉยๆหายใจเฉยๆนอนนิ่งๆนั่งนิ่งๆมันจะมีพลังงานค่าหนึ่งที่ร่างกายเราจำเป็นจะต้องใช้ในอวัยวะต่างๆเพื่อที่จะให้มันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับให้ร่างกายเรามันยังมีชีวิตอยู่ได้ นี่คือพลังงานที่เราเรียกว่า basal metabolic rate หรือ resting metabolic rate นะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า มันลดลงตามอายุด้วย เหตุผลหลักนะครับคือ กล้ามเนื้อของเราเนี่ย มันลดน้อยลงไปเรื่อยๆตามอายุหรือที่เราเรียกว่าภาวะ sarcopenia sarcopenia เนี่ยเป็นเหตุผลใหญ่เลยนะฮะว่าทำไมเวลาอายุเพิ่มมากขึ้นแล้วร่างกายมันถึงใช้พลังงานลดลงแล้วน้ำหนักของเรามันก็เพิ่มง่ายขึ้นนะครับเรื่อง sarcopenia ผมเคยทำคลิปเจาะลึกไปแล้วถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองย้อนไปหาฟังดูนะครับ เหตุผลที่2นะครับคือ เราสามารถใช้พลังงานไปในรูปแบบของการย่อยอาหารหรือที่เราเรียกว่า thermic effect of food นะครับมันจะมีอาหารบางประเภทที่สามารถจะเพิ่มการใช้พลังงานในการย่อยได้นั่นก็คือพวกโปรตีนไฟเบอร์นะครับแล้วก็คาเฟอีนต่างๆนะฮะรวมถึงอาหารรสจัดรสเผ็ดด้วยนะฮะพวกนี้ก็จะทำให้เรามีการเผาผลาญพลังงานเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตาม Thermic effect of food เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุนะครับดังนั้นอันนี้ไม่ใช่เหตุผลหลัก นะครับเหตุผลที่ 3 ก็คือสิ่งที่เรียกว่า non-exercise activity thermogenesis นะครับคือมันเป็นการทำกิจวัตรประจำวันแหละ เดินไปเดินมาขึ้นบันไดนะครับ เล็กๆน้อยๆพวกนี้หรือเรา ลุกนั่งนะครับยืนนะครับกิจกรรมต่างๆที่ไม่ใช่การออกกำลังกายพวกนี้มันเป็นอะไรที่เผาผลาญพลังงานและอันนี้แหละครับที่เสียไปค่อนข้างเยอะเวลาที่เราอายุเยอะมากขึ้นนั่นก็คือหลายคนนะครับขี้เกียจ นั่งอยู่เฉยๆเหนื่อยแล้วบางคนก็เริ่มมีอาการโอ้ปวดข้อเข่าปวดหลังก็เลยผ่านไม่อยากจะเดินไปไหนนะครับไม่ออกกำลังกายอะไรเลยนะครับมันก็เลยทำให้การใช้พลังงานไปกับกิจกรรมต่างๆเหล่านี้มันลดลง พูดง่ายๆก็คือเป็นคนไม่ active นั่นเองครับยิ่งอายุเยอะยิ่งไม่ active นะฮะ บางคนเนี่ยงานก็นั่งอยู่กับโต๊ะเฉยๆแต่ก่อนตอนเรียนเนี่ยมันยังมีคาบพักเราออกไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนวิ่งไปตรงนั้นเดินไปตรงนี้นะครับมันยังมีการใช้พลังงานมากกว่าตอนที่เราทำงานดังนั้นส่วนนี้ non-exercise activity thermogenesis เนี่ยจึงเป็นส่วนที่ ลดน้อยถอยลงเวลาอายุเยอะขึ้นครับ อันสุดท้ายคือ exercise activity thermogenesis อันนี้ชื่อก็บอกแล้วครับว่ามันเป็นการใช้พลังงานออกไปโดยการ exercise นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมากจะน้อยแล้วแต่คนเลยครับบางคนชอบออกกำลังกายส่วนนี้ก็จะไม่ค่อยหายไปไหนนะครับแต่ใครที่ไม่เคยออกกำลังกายมาตลอดชีวิตส่วนนี้มันก็จะไม่มีตั้งแต่แรกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเหตุผลหลักๆว่าทำไมคนเราอ้วนง่าย เวลาที่เราอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยหลักๆทางด้านของสรีรวิทยาร่างกายเนี่ยมี2อย่าง อย่างแรกคือ basal metabolic rate หรือการใช้พลังงานขั้นพื้นฐานของร่างกายมันลดลงเพราะมวลกล้ามเนื้อของเราหายไปอย่างที่2คือเราไม่ค่อย active ไม่ค่อยมีกิจวัตรประจำวันที่เราใช้พลังงานอยู่เรื่อยๆเรานั่งโต๊ะเราอยู่เฉยๆพวกนี้2อันเนี้ยเป็นเหตุผลหลักๆเลยนะครับ แต่มันก็มีเหตุผลเสริมอื่นๆเช่น โรคบางอย่างนะครับบางคนเป็นโรคไทรอยด์ต่ำนะครับหรือไฮโปไทรอยด์อันเนี้ยก็จะน้ำหนักขึ้นง่ายนะครับบางคนเป็นโรคถุงน้ำในรังไข่หลายใบหรือ PCOS Polycystic Ovarian Syndrome พวกนี้ก็น้ำหนักขึ้นง่ายนะฮะหรือบางคนเนี่ยมีโรคที่อันตรายกว่านั้นอีกก็คือมันมีน้ำเนี่ยคั่งอยู่ในร่างกายเยอะนะครับพวกนี้ก็มักจะมีอาการ บวมที่ขานะกดแล้วมันก็บุ๋มไปเลยนะครับพวกนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นโรคไตเรื้อรังนะครับโรคหัวใจวายนะฮะหรือโรคตับที่มันเป็นตับแข็งไปแล้วพวกนี้ก็จะสามารถทำให้ร่างกายเก็บน้ำไว้เยอะได้แล้วอันนี้มันเป็นน้ำหนักที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับอาหารมันเป็นน้ำหนักของน้ำที่ร่างกายไม่สามารถขับออกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องของความสะดวกสบายในการ หาอาหารมากินนะครับ ใช่ไหม สมัยก่อนมันหาอาหารยากเดี๋ยวนี้มันกดสั่งทางแอปเนี่ยก็มาเลยแล้วก็แต่ก่อนบางคนอาจจะ ไม่ค่อยมีเงินแต่ตอนนี้ทำงานแล้วมีเงินเยอะซื้อได้เยอะนะครับตรงนี้มันเป็นปัญหาหลักๆที่เราเจอ แล้วช่วงเวลาของชีวิตที่จะมีปัญหานี้เยอะๆนะครับช่วงแรก คือช่วงประมาณ ปลายๆอายุ20ใกล้จะ30อันนี้จะเป็นช่วงแรกแหละที่หลายคนสังเกตว่าเฮ้ยช่วงนี้กินอะไรนิดเดียวก็อ้วนแล้วหายใจยังอ้วนเลย แล้วแต่ก่อนบางคนก็บอกว่าเฮ้ยก็กินอย่างนี้มาตั้งนานทำไมตอนนี้มันอ้วนแต่ก่อนไม่อ้วนนี่แหละครับช่วงแรกและช่วง 20-30 เนี่ยจะเป็นช่วงที่หลายๆคนเริ่มที่จะ อยู่เฉยเริ่มที่จะมีการมีงานทำนั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่กับโต๊ะบางคนก็เล่นเกมแหลกลานเลยกีฬาไม่ค่อยไปเล่นนะครับเล่นแต่โซเชียลช่วงเนี้ย ช่วงที่ 20 ปลายๆเนี่ยสิ่งที่เป็นเหตุผลหลักที่น้ำหนักไม่ลดเนี่ยคือกิจกรรม ในแต่ละวันเนี่ยลดลงเพราะเราอยู่เฉยๆอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงประมาณสัก30 ปลายๆถึง40ช่วงนี้คือช่วงที่เริ่มมีมวลกล้ามเนื้อลดลง อย่างชัดเจนที่มันจะแสดงผลให้เราเห็นนะครับดังนั้นถ้าใครที่ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยช่วงนี้จะรู้เลยว่าน้ำหนักมันเพิ่มง่ายกว่าเดิมมากเลย และช่วงหฤโหดที่สุดก็คือ ช่วงอายุ 40-60 ปีตรงนี้จะเห็นชัดมากถ้าในผู้หญิงนะครับคนไหนหมดประจำเดือนตอนนั้นนั่นแหละที่จะเริ่มเห็นน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นแบบ อย่างเยอะ นะครับ เหตุผลหลักในช่วงนี้ก็คือการที่กล้ามเนื้อหรือซาโคพีเนียเนี่ยมันเกิดขึ้น มากกว่าช่วงอายุอื่นๆเลยนะครับเหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้นเนี่ยข้อแรกนะครับการที่เราไม่ได้ใช้มวลกล้ามเนื้อมานาน นะครับจาก ชีวิตประจำวันของเรานะครับอันที่2มันเสียตามอายุอยู่แล้วนะครับอันที่3มันจะมีสิ่งหนึ่ง ที่เรียกว่า anabolic resistance กล้ามเนื้อของเราเนี่ย มันจะต้องการตัวกระตุ้นที่มากกว่าเดิมในการที่จะให้มันคงขนาดรูปร่างไว้นั่นก็คือจะต้องมีการออกกำลังกายที่หนักพอสมควรและจะต้องมีโปรตีนที่สูงพอสมควรเข้าไปด้วยมิฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับ แค่นั้นยังไม่พอคุณภาพของกล้ามเนื้อคนอายุเยอะขึ้นเนี่ยมันจะด้อยลงนะครับ ไมโตคอนเดรียหรือ ตัวโรงผลิตพลังงานให้กับกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะทำงานได้แย่ลง เกิดการอักเสบเล็กๆน้อยๆในร่างกายนะครับแล้วก็ระบบการสร้างเสริมกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะแย่ลง ฮอร์โมนต่างๆเช่น ฮอร์โมนเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นของเพศหญิงเอสโตรเจนในเพศชายคือเทสโทสเตอโรน2ตัวนี้มันจะลดลงตามอายุอยู่แล้วนะครับมันก็จะสามารถทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยไม่ค่อยตอบสนองต่อตัวกระตุ้นมันก็จะ ฝ่อง่าย นะครับ growth hormone ลดลงตามวัยนะครับ insulin like growth factor 1 หรือ IGF-1 เนี่ยที่มันทำงานร่วมกับ growth hormone เนี่ยมันก็จะลดลงตามวัย ดังนั้นเนี่ยรวมๆแล้วกล้ามเนื้อของเรามันฝ่อตามอายุ แล้วมันจะฝ่อชัดที่สุดช่วงผู้หญิงหมดประจำเดือน แล้วก็ถ้าผู้ชายก็เนี่ยช่วงประมาณ 40-50 ขึ้นไปก็เริ่มเห็นชัดละนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ มันยังมีบางคนที่พยายามลดน้ำหนักแบบสุดโต่งอะ ตัดแคลอรี่ตัดแหลกลานเลยนะครับ และพวกเนี้ย ตอนแรกน้ำหนักลงดี สักพักมันจะตัน หรือบางคนพอวันนี้เฮ้ยมีกิเลสขอกินนิดนึงกินปุ๊บน้ำหนักเพิ่มขึ้นเร็วมาก ทั้งที่ก่อนมันไม่เป็นแบบนี้นะครับ อันเนี้ย มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า adaptive thermogenesis คืออะไร adaptive คือการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับในภาวะนะมันนั้นๆนะครับ thermogenesis คือการสร้างความร้อนนะครับ adaptive thermogenesis เนี่ยมันคือการที่ถ้าเราคุมอาหารหนักๆเลยเนี่ยร่างกายมันจะเปลี่ยนโหมดแล้วมันรู้ว่าอาหารจะเข้ามาน้อย ดังนั้นมันจะเข้าสู่โหมดเก็บพลังงาน และใช้ให้น้อย basal metabolic rate เนี่ยคือจากปกติมันเผาผลาญเยอะไม่ละ มันจะเก็บพลังงานจะไม่ค่อยเผาผลาญละ นะครับ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยอยากกินของที่มันเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายเรื่อยๆนะครับ พยายามบอกเราเฮ้ยกินเข้าไปตอนนี้ร่างกายขาดพลังงานนะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ คือหยุดยั้งการใช้พลังงานของตัวเอง บอกให้เราอยู่เฉยๆไม่ต้องทำกิจวัตรประจำวันอะไรมาก แถมยังให้เราไปหาพลังงานเติมอีกนะครับ3อย่างนี้รวมกันก็เลย กลายไปเป็นปัญหา และอันเนี้ยวิธีแก้คืออย่าคุมสุดโต่งจนเกินไป ถ้าคุณคุมอยู่เท่าไหร่เนี่ยลองเพิ่มแคลอรี่ไปอีกสักวันละ100ถึง200นะครับ ดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับ อย่าไปเพิ่มรวดเดียวเยอะๆนะ เพราะเพิ่มรวดเดียวเยอะเดี๋ยวน้ำหนักโยโย่เยอะเกินไป อาจจะเพิ่มสัก200อย่างเงี้ย ผ่านไปสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ แล้วค่อยลดลงมาใหม่เหมือนเดิม อันนี้จะทำให้น้ำหนักลดลง แล้วก็ร่างกายของเราตอบสนองได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้มาถึงวิธีแก้ไขว่าเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นเนี่ยน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นเราอยากจะให้มันคุมได้ดีเหมือนสมัยเราอายุน้อยทำยังไง ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจะไม่ได้เอาเรื่องยามาพูดในคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยาฉีดที่ผมเคยพูดไปเซมากลูไทด์ลีรากลูไทด์นะครับหรือเทอร์เซปาไทด์หรือตัวอื่นอะไรก็ได้จะไม่เอามาพูดในคลิปนี้นะครับบางคนมียากินตัวอื่นเอามีอีกเยอะแยะนะครับอันนี้จะไม่นับอันนี้จะเอาวิธีธรรมชาติเท่านั้นที่ไม่ได้พึ่งยาอะไรเลยสักอย่างนะครับ ข้อแรก กล้ามเนื้อที่มันลดลงตามอายุเนี่ยเราจะต้องเพิ่มมันครับ เพิ่มมันได้ยังไงนะครับ เราต้องรู้ว่ากล้ามเนื้อของคนสูงอายุเนี่ยมันจะมีภาวะ anabolic resistance ที่ผมบอกเมื่อกี้คือมันจะดื้อต่อการกระตุ้น มันจะขึ้นยากหน่อย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้มันขึ้นนะครับ เราจะต้องออกกำลังกายแบบ weight training ไม่ใช่วิ่งนะครับ บางคนแบบอุ้ยวิ่งตั้งนานทำไมน้ำหนักมันลงยากยาก ต้อง weight training ครับ เพื่อที่จะเพิ่ม basal metabolic rate weight training เนี่ย weight training แบบไหน weight training อะไร weight training ที่แนะนำให้ทำคือ compound movement compound movement เนี่ยหมายความว่าการออกกำลังกายท่านั้นเนี่ยจะต้องใช้กล้ามเนื้ออย่างน้อยๆ 2 กลุ่มขึ้นไป ครับ เช่น วิดพื้น squat lunges นะครับ หรือดึงข้อ pull up พวกนี้ที่จะใช้กล้ามเนื้อทั้งตัว บางคนที่ทำ deadlift ได้ก็ทำนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังอย่าไปทำอะไรจนกระทั่งร่างกายเราบาดเจ็บ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้นะครับ compound movement เนี่ย คุณจะต้องทำให้มันบ่อยๆ และจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า progressive overload หมายความว่า คุณจะยกน้ำหนักเท่าเดิมตลอดเวลาไม่ได้ ร่างกายมันต้องการตัวกระตุ้นที่มันแข็งแกร่งขึ้น ก็เหมือนกับว่าคุณจะ ให้นักเรียนเนี่ยเรียนเลขป .1 ตลอดไปไม่ได้ มันจะต้องมีเลขป .2 ป .3 หรือสูงกว่านั้นเพื่อให้นักเรียนมันเก่งขึ้น ร่างกายของคุณก็เหมือนกัน คุณอยากจะให้กล้ามเนื้อโตขึ้นเนี่ยจะต้องให้มันทำของที่ยากขึ้น คือน้ำหนักต้องเพิ่มขึ้นวิดพื้น สมมุติเราวิดได้ 10 ทีตอนแรกก็ต้องพยายามเพิ่มเป็น 20 ทีหรือมากกว่านั้นนะครับ หรืออาจจะเอาน้ำหนักมาถ่วงที่หลังให้มันหนักมากขึ้น อันนี้คือ progressive overload นะครับ คุณจะต้องมีเรื่องนี้ต้องทำแล้วให้ฟังเสียงตัวเองครับว่า ถ้าเราทำไปอาทิตย์หนึ่งเริ่มชินแล้วเนี่ย เราค่อยๆเพิ่มน้ำหนักก็ได้ อย่าไปเพิ่มจนกระทั่งมันไม่ไหวนะครับ ผมเคยทำคลิปเรื่องของ overtraining ไปแล้วนะครับ คือการที่เราฝึกแล้วเราอยากจะเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มจำนวนครั้งให้มันมากเนี่ย มันอาจจะเป็นผลเสียถ้าร่างกายของเรายังพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรา overtrain แล้ว คือสมมุติว่าเรายกน้ำหนักได้เท่านี้เราไม่เหนื่อย แต่ว่าวันนี้เรายกเหมือนเดิมเปี๊ยบเลย แต่เราเหนื่อยง่ายขึ้น นะครับ หรือถ้าใครมีสมาร์ทวอชอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถดู การเต้นของหัวใจว่าปกติมันเต้นเท่าไหร่ เช่นสมมติปกติเต้น 70 นะคุณไปออกกำลังกายอะไรมา แล้ววันเนี้ย มันเต้น 80 มันเร็วกว่าปกติ แสดงว่าเฮ้ยของคุณน่ะอาจจะ overtrain ให้คุณเบาลงมาหน่อย หรือบางคนก็เต้น 70 เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เวลายกน้ำหนักหรือว่าออกกำลังกายท่าเดิม หัวใจของคุณมันเร่งขึ้นไปเร็วมากเลย อันนี้ก็แปลว่าคุณ overtrain ต้องลดลงมานะครับ นี่คือสิ่งแรกที่ต้องทำ สิ่งที่ 2 โปรตีนที่คุณต้องกิน เดี๋ยวนี้เนี่ยจะเน้นโปรตีนค่อนข้างจะสูงนะครับ สมัยก่อนเราจะบอกว่า 1 กรัมต่อกิโลกรัมก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณมีอายุเพิ่มมากขึ้นแล้วคุณต้องการรักษามวลกล้ามเนื้อคุณจะต้องกินอยู่ที่ 1.6 กรัม ต่อกิโลกรัมต่อวันนะครับ ให้เฉลี่ยเป็นหลายๆมื้อนะครับ 1.6 นะ แต่ข้อควรระวังคือคนที่มีโรคไตวายเรื้อรังนะครับ ไตวายเรื้อรังเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นขั้นๆนะครับ ถ้าไตวายเรื้อรังขั้นที่ 3B เป็นต้นไป คุณจะต้องไปสอบถามหมอที่รักษาคุณ คุณไม่ต้องมาถามผมว่ากินได้เท่าไหร่ คุณต้องกลับไปถามหมอของคุณนะครับ แล้วก็คนที่มีโรคตับแข็งไปแล้ว อันนี้ก็มีความจำเป็นจะต้องสอบถามคุณหมอเขาว่าคุณกินโปรตีนได้มากน้อยขนาดไหน เพราะโปรตีนที่มากเกินไปอาจจะทำให้คุณมีภาวะ ที่สมองมันทำงานผิดปกติที่เราเรียกว่า hepatic encephalopathy ก็ได้ นะครับ ดังนั้นโปรตีนตรงนี้ถ้าคุณไม่มีโรคไตไม่มีโรคตับ คุณสามารถกินได้ 1.6 กรัมต่อกิโลกรัมต่อวัน โดยโปรตีนเนี่ยคุณจะต้องมาจากหลายแหล่งที่มันน่าจะเป็นแหล่งที่ดีมีคุณภาพนะครับ หรือคุณจะกินโปรตีนผงเสริมอันนี้แล้วแต่เลย แต่ดูให้ดีด้วยว่าแคลอรี่ในนั้นมันมีเท่าไหร่ แล้วบางคนมันมี โปรตีนผงที่เขามีน้ำตาลอยู่ในนั้น อันนี้คุณจะได้พลังงานไปฟรีๆที่คุณก็ไม่อยากได้เหมือนกันนะครับ นี่คือเรื่องของการกระตุ้นกล้ามเนื้อ นะ ต่อมาเรื่องของการใช้พลังงานในแต่ละวันนะครับ เราต้องพยายามบอกว่าเฮ้ยทุกๆชั่วโมงเนี่ยอย่างน้อยเราลุกขึ้นมาบิดขี้เกียจเดินไปเดินมาบ้างแล้วค่อยลงมานั่งใหม่นะครับให้มันได้ใช้พลังงานบ้าง บางที่เนี่ยจะมีโต๊ะทำงานแบบที่มันเลื่อนขึ้นลงได้แล้วก็ยืนทำงานก็ได้ทำให้เราได้ใช้พลังงานมากกว่าตอนนั่งนะครับ มันใช้พลังงานเรื่อยๆถ้าเราเดินไปเจอลิฟต์กับเจอบันไดเลื่อนหรือเจอบันไดธรรมดาเราเลือกเดินบันไดธรรมดาบ้างจะได้มีการใช้พลังงานออกไปเยอะหน่อยนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีภาวะบางอย่างเพิ่มขึ้นตามอายุนะครับยกตัวอย่างเช่นการหยุดหายใจในขณะหลับ ถ้าใครนอนไม่ดีหรือคุณภาพการนอนมีปัญหานอนไม่พอพวกนี้ จะอ้วนง่ายมากเลยเพราะว่าเขาจะหิวเก่ง นะครับแล้วก็หงุดหงิดด้วยนะ การนอนไม่พอเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับข้อแรก ร่างกายเนี่ย มันจะไม่ค่อยหลั่งฮอร์โมนเลปตินหรือไม่ค่อยตอบสนองต่อเลปตินเลปตินเนี่ย เป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราอิ่มนะครับถ้าเรานอนไม่พอมันจะไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนตัวนี้แต่มันจะไปตอบสนองต่อฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งซึ่งหลั่งออกมาเยอะขึ้นก็คือเกรินนะครับเกรินเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราหิวดังนั้นนอนไม่พอเนี่ยมันจะทำให้เราอิ่มยากและหิวง่าย แล้วเราก็จะหงุดหงิดพอเรามีภาวะนี้อยู่เนี่ยเราก็จะถูกสั่งให้ไปหาของที่เติมพลังงานให้กับเราได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มันก็คือ ของหวาน ultra processed food ต่างๆ นั่นเองก็ยิ่งส่งเสริมทำให้น้ำหนักของเราลดยากไปใหญ่ และไอ้โรคพวกนี้เนี่ยมันจะมีตอนอายุเยอะขึ้น ถูกไหมครับ ถ้าเป็นช่วงวัย 20-30 เนี่ย หลายคนนอนน้อย นอนน้อยก็มีปัญหาแบบเมื่อกี้อีกแล้วนะครับ growth hormone ก็หลั่งน้อยนะครับ กล้ามเนื้อก็จะไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่ growth hormone มีน้อย ถูกไหมฮะ วัย 20-30 เนี่ยนอนน้อย แล้วก็เริ่มมีการหยุดหายใจในขณะหลับบางคนนอนกรน นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ คนเราควรจะนอนประมาณ 7-9 ชั่วโมง 7-9 ชั่วโมงนี่คือช่วงหลับจริงๆ ไม่ใช่ว่าช่วงนับช่วงที่เรานอนอยู่ตรงเตียงแล้วยังไม่หลับนะ อันนั้นไม่นับนะ ต้องเป็นช่วงที่เราหลับนะครับ แล้วเราตื่นมาต้องรู้สึกสดชื่น ถ้าเราไม่สดชื่นมันต้องมีปัญหาสักอย่างไปตรวจซะ นะครับ ถ้าตรวจแล้วแก้ไขพวกนี้ก็จะช่วยทำให้เราได้มีโอกาสในการเคลื่อนไหวมากขึ้น เพราะว่าถ้าเราง่วงนอนนอนไม่พอเนี่ย มันไม่มีใครอยากจะทำอะไรอยากจะอยู่เฉยๆนะครับ แล้วเราก็ต้องตั้งกิจวัตรประจำวัน เวลาเราขี้เกียจเนี่ยอย่ามานั่งไถฟีดมือถือไปเรื่อยๆ มันจะทำให้คุณไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรนะครับ นั่นก็คือปัญหา ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของอาหารนะครับ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามันมี thermic effect of food ถ้าเรากินอาหารพวกไฟเบอร์ โปรตีนนะครับ ของเผ็ดเนี่ย มันอาจจะช่วยทำให้เราเผาผลาญได้ดีขึ้น แล้วก็พวกคาเฟอีนก็ช่วยเหมือนกันนะครับ แต่เวลากินให้ดีเนี่ย เป็นสิ่งที่คุณต้องคิดเลยนะครับ ดีคือยังไง ตอนแรกเนี่ย ถ้าใครกลัวว่าตัวเองจะกินเยอะเกินไปนะครับ เริ่มต้นในการดื่มน้ำเข้าไปก่อนเลย แล้วก็ในอาหารเนี่ยจะต้องมีไฟเบอร์ค่อนข้างจะเยอะประมาณ 25-35 กรัมต่อวัน นะครับ ผักหรือใครจะกินเสริม psyllium husk อะไรก็แล้วแต่แต่ต้องดื่มน้ำให้พอนะ ถ้าใครจะกิน psyllium husk เข้าไป เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นก้อนแข็งและทำให้ท้องผูกกว่าเดิมก็ได้นะครับ ดังนั้นพวกนี้ไฟเบอร์ก็ช่วยนะ โปรตีนอย่างที่ผมบอกครับ 1.6 กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันนะฮะ อันนี้คือเน้นนะฮะ ที่เหลือก็อาจจะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะฮะ ข้อควรระวังมีดังนี้ หลายคนเนี่ยมักจะมีการกินไขมันที่ดี เช่นอะโวคาโดนะครับ extra virgin olive oil แต่คุณต้องระมัดระวังว่าไขมันที่ดีมันก็คือแคลอรี่ครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณกินเยอะคุณก็ได้แคลอรี่เยอะด้วย ดังนั้นคุณกินได้แต่พอประมาณ อย่างที่2 ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวบ้างครับ บางคนกินแล้วก็ไม่อิ่ม แล้วก็ซดน้ำ ปัญหามันอยู่ที่น้ำนั่นแหละครับ น้ำซุป มันมักจะมีน้ำตาลนะครับ มีโซเดียมมีอะไรอยู่ในนั้นเยอะ และนี่แหละที่ทำให้คุณน้ำหนักขึ้นง่าย สลัด ถ้าจะกินกรุณาแยกน้ำสลัดด้วย เพราะไอ้นั่นแหละครับ ที่มันมีแคลอรี่สูง แล้วทำให้คุณน้ำหนักไม่ลงสักที น้ำผลไม้หลายคนคิดว่าผลไม้คือสิ่งที่ดีน้ำผักปั่นทุกอย่างคือสิ่งที่ดีแต่ไอของพวกนี้หลายครั้งนะครับมันมีน้ำตาลที่ค่อนข้างสูงคุณกินเข้าไปน้ำหนักคุณก็จะขึ้น หรือถ้าใครชอบกินน้ำอัดลม ก็ระมัดระวังตัวเองไว้ละกันนะครับน้ำอัดลมที่แคลอรี่เป็นศูนย์ก็ไม่ได้ถือว่าปลอดภัยซะทีเดียวเพราะมันทำให้คุณเนี่ย ชอบความหวาน นะครับแต่พอเป็นความหวานที่มันไม่ให้พลังงานคุณก็ไม่รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองอ่ะมันได้ความรู้สึกฟินเหมือนกับตอนที่คุณกินแบบที่มีน้ำตาลปกติ ดังนั้นถ้าเกิดคุณกินแบบไม่มีน้ำตาลใส่น้ำตาลเทียมพวกนี้ คุณก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เติมเต็มอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายบางคนถ้าอดใจไม่ไหวก็จะไปหา ultra processed food ที่มันมีของกินที่มันของหวานเยอะๆกินเข้าไปอีก นั้นก็แย่นะครับดังนั้นต้องระวังตรงนี้ และสำหรับคนที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์ครับ มันคือแคลอรี่ฟรีๆเลยที่คุณกินเข้าไปดังนั้นก็ต้องระวังส่วนนี้ด้วยเพราะว่า คุณไม่อยากได้แคลอรี่เพิ่มถูกไหมฮะ งั้นพวกนี้ก็คือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังการกินอาหารให้มันอิ่มง่ายๆเนี่ยน้ำก่อนนะครับแล้วก็จะต้องมีไฟเบอร์มีโปรตีนค่อนข้างที่จะเยอะมันจะทำให้คุณอิ่มแล้วก็อิ่มนานจะลดโอกาสในการไปหาของจุกจิกอะไรกินพวกนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ งั้นอันนี้ก็ น่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินทั้งหมดนะงั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย คนอายุเยอะนะครับ แล้วน้ำหนักมันเพิ่มง่ายมากเหตุผลก็เพราะว่าข้อแรกกล้ามเนื้อมันลดลง sarcopenia ทำให้การใช้พลังงานหรือ basal metabolic rate ของเราลดลงอันที่2เคลื่อนไหวลดลงอันที่3โรคประจำตัวบางอย่างที่มันเพิ่มมากขึ้นอ้อยังมีอีกกลุ่มนึงคือเรื่องยาบางตัวจะทำให้น้ำหนักมันเพิ่มง่ายแล้วก็ลดยากเช่น ยาต้านเศร้าบางตัวนะครับยากลุ่ม SSRI Selective Serotonin Reuptake Inhibitor นะครับพวกนี้กินแล้วน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นได้นะครับใครฉีดอินซูลินอินซูลินก็เพิ่มน้ำหนักได้ยาเบาหวานกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียเพิ่มน้ำหนักได้นะครับยาลดความดันกับยาโรคหัวใจกลุ่ม beta blocker เช่น atenolol metoprolol nebivolol หรืออะไรพวกนี้นะครับเพิ่มน้ำหนักได้ง่ายแต่มันจำเป็นต้องกินนะ ไม่ใช่ว่าคุณบอกเฮ้ยฉันกินตัวนี้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นจะไม่กินไม่ได้ครับมันอันตรายถ้าเกิดคุณจะหยุดจะลดหรือจะอะไรก็แล้วแต่กรุณากลับไปปรึกษาคุณหมอของคุณด้วย นะครับมิฉะนั้นอาจจะมีปัญหาได้ แล้วก็ใครที่จำเป็นต้องใช้สเตียรอยด์สเตียรอยด์ในที่นี้คือสเตียรอยด์ที่ใช้เป็นยาแก้อักเสบกดภูมิต้านทานนะครับก็อาจจะทำให้น้ำหนักของเราเพิ่มมากขึ้นได้นะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นเหตุผลที่เราเจอในคนอายุเพิ่มขึ้น โรคประจำตัวต่างๆก็เป็นด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมที่เราไม่ค่อยมีวิธีแก้คือ แก้ที่กล้ามเนื้อออกกำลังกายแบบ compound movement นะครับแล้วก็มี progressive overload แต่อย่าทำมากเกินไปจนเกิด overtrain อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกซึ่ง overtrain ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะถ้าใครจำไม่ได้ก็ย้อนไปฟังดูแล้วกันนะครับ ให้มีกิจกรรมระหว่างวันเพิ่มมากขึ้น ตรวจเรื่องของการนอนหลับนอนให้เพียงพอนะครับนอนให้เพียงพอแล้วถ้านอนเพียงพอแล้วยังง่วงไปตรวจรักษาถ้าคุณมีโรคแปลกประหลาดเช่นมีการหยุดหายใจในขณะหลับเนี่ยก็ไปรักษาซะนะฮะ แล้วก็เรื่องของอาหารนะฮะ น้ำ ให้ดื่มให้เพียงพอ2 ลิตรต่อวันนะครับหรืออย่างน้อยนะไฟเบอร์พวกผักกากใหญ่แล้วก็โปรตีน 1.6 กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันถ้าคุณมีโรคไต ตั้งแต่ระยะ 3B ขึ้นไปแล้วก็มีคนที่มีตับแข็งถามหมอของคุณก่อนนะครับไม่ต้องถามผมถามหมอของคุณว่าโอเคให้คุณกินขนาดนั้นหรือไม่นะครับ วันนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในเรื่องราวของชีวิตตัวเองนะครับแล้วปรับเปลี่ยนแบบนี้ถ้าคุณมีมวลกล้ามเนื้อที่รักษาได้ดีคุณก็จะสามารถที่จะทำให้น้ำหนักของคุณเนี่ยมันควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับโอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณเท่านี้นะครับใครมีคำถามก็สอบถามมาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ